สนใจก็ไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ครับขอบคุณดรฟู้ดด้วยนะครับ
เอาละครับมาพบกันในยกที่ สามนะครับยกนี้นี่ดูว่าทางด้านของดอกไม้ป่าจะขยับเข้ามาเร็วขึ้นนี่นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มทำงานแล้วครับออกแม่นนะครับหมัดนี่จิ้มซ้ายไปตรงๆเลยมาริโอนี่ไม่ตกใจขวานี่โต้คืนตลอดดูครับเอาแล้วครับซ้ายกับขวายกนี้สนุกแน่ครับชิงจังหวะแรกกันออกครับ
อ่ะครึ่งทางแล้วครับเริ่มขยับแล้วครับ ต้องชัดๆแล้วครับอาวุธ ดูใจกันมาสองยกแล้ว ต้องสวมแหวนมั่นแล้วครับคุณออสครับดูใจมาสองยกสองปีแล้วครับ
ครับต้องแต่งได้แล้วนะครับ
อ่าต้องแต่งได้แล้วครับ
อ่ะยก
ไม่ต้องเล็งนานครับ
ครับยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วนะครับออกมาก็โชว์หวดแข้งสวยๆครับทั้งคู่แข้งขวาครับมาริโอ อ่ะปักหลักกันกลางเวทีครับไม่มีใครเดินไม่มีใครถอยครับเลือกดูสายตาดูมามีหมัดด้วยนะครับดอกไม้ป่า
หมัดซ้ายนี่ต่อยคมนะครับทางด้านของดอกไม้ป่าแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับก็คงยังต้องขยับเข้าไปเรื่อยโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาเอาพยายามจะเกี่ยวครับลูกนี้โอ้โหบวกกันทั้งหมัดทั้งศอกนะครับชุดนี้
อ่ะเริ่มขยับแล้วครับ ขยับเท่ากับออกอาวุธออกอาวุธก็มีแต้มครับ ไม่หนีแล้วนะครับทั้งคู่ ขยับชนแล้วเตะซ้ายต่อยซ้ายครับมา ดอกไม้ป่าเริ่มจะเน้นขึ้นครับอาลีครับ
ดูว่าความรุนแรงนี่ของดอกไม้ป่านี่ทั้งอาวุธนี่ทั้งแข้งทั้งหมัดนี่ดูจะแรงกว่าแล้วนะครับตอนนี้พยายามขยับเข้าหาดูว่าจะมั่นใจมาริโอนี่อาศัยความเก๋าโอ้โหขยับหลอกล่อแล้วออกทีนขวานะครับเรียกว่าโต้คืนตลอดนะครับไม่ยอมเสียเปรียบก็อยู่ที่ว่าทางด้านของดอกไม้ป่านะครับต้องพยายามเบียดนะครับทำอย่างไรก็ได้นะครับให้มวยเก๋าอย่างมาริโอนี่ยุบให้ได้ครับ
ว่าสบประมาทไม่ได้นะครับว่าคู่นี้นี่อาจจะดูไม่เร้าใจยกนี้เร้าใจแล้วครับมีสองโอ้โหเอ้า
โอ้ยเรียบร้อยครับ
หล่นเลยครับ
ดูครับศอกเข้าขมับพอดีครับ โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
น่าจะ
ก่อนหน้านั้นก็โดนชายโครงไปก่อนครับออสครับ
จุก ครับจุกก่อนนะครับแล้วก็ศอกเติมเข้าไปอีกครับ โอ้จบเลยครับมายกสาม
อ่ะดูครับ กรรมการยุทธชัยชูมือไปแล้วครับเดี๋ยวคงจะมีภาพช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ ดูว่าโดนดอกไหนไปก่อนครับนี่ครับโฉมหน้าของดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ครับ ดูนะครับโอ้เสียบซ้าย ตัวแข็งสองดอกนี่นะครับตัว L ตัว N เลยครับ L N เลยครับแล้วก็สุดเลยครับโอ้โห นี่ครับสองเม็ดครับเข่ายัดไปที่เดิมครับดาบหนึ่งดาบสอง แล้วตัดสินด้วยศอกซ้ายอีกทีครับ ชัดเจนครับ นี่ครับจักดอกแรก เอล แอน ครับ ดาบสองด้วยเข่า ยังไม่แน่ใจสะบัดด้วยคมศอกซ้ายครับเป้งเข้าไปครับ สองขอกหนึ่งสองเข่าหนึ่งศอกครับดูครับ หนึ่งเม็ดสองเม็ด สั่งลาด้วยศอกครับสะบัด เปรี้ยงเข้าไปครับเต็มขมับครับ เรียบร้อยครับ
จะ
อ่ะพักก่อนครับเดี๋ยวมาดูคู่เอกครับหลังขาวกับเด่นศักดา
ที่โฆษณากี่นาทีพี่ต่อ